สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องบอลบ้านบ้าน Channel นะครับ นานๆที่จะมาทำคลิปนะครับผมก็ วันนี้มีโอกาสนะครับ มาสวนมาทุ่งนานะครับ พอดีว่ามีหลายคนนะครับที่ได้ดูคลิปเก่าๆของผมนะครับ ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการ ปลูกหญ้าเลี้ยง วัวเลี้ยงควายนะครับ ก็ ผมได้ทำคลิปหญ้าพวกหญ้าที่แบบคนนิยมปลูกนะครับ ก็จะเป็นพวกหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ที่ ตอนนี้ก็ปลูกกันเยอะนะครับ แล้วก็มี หลายท่านนะครับที่ทักเข้ามาในไลน์นะครับ หรือโทรเข้ามาก็มีนะครับว่า ช่วยแนะนำหญ้านะครับ แนะนำหญ้าปลูกในที่นาที่สวนที่โคกที่ไร่นะครับ มีเยอะมากครับที่ทักเข้ามาโทรเข้ามา ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำหญ้าที่ตอบโจทย์ นะครับผมตอบโจทย์ สำหรับผมนะครับ ที่ตอบโจทย์มากนะครับ สำหรับท่านอื่นๆก็ อาจจะมีตอบโจทย์บ้าง ไม่ตอบโจทย์บ้างนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ว่าเป็นหญ้าชนิดไหนนะครับ นี่นะครับ ปลูกมาได้ประมาณปีสองปีนะครับหญ้าชนิดนี้ ก็คือหญ้า เขาเรียกว่าหญ้าไนนะครับ เป็นหญ้าที่การเจริญเติบโตเร็วที่สุดในสวนที่ผม เคยปลูกมานะครับ ผมปลูกมาหลายสายพันธุ์อยู่นะครับ แต่ก็มาจบที่หญ้า ตัวนี้นะครับ เป็นหญ้า ไนนะครับ การ เติบโตก็ ถ้าเป็นปลูกเริ่มแรกก็ใช้เวลาประมาณ เดือนสองเดือนนะครับ ประมาณสองเดือนถึงจะตัดได้ แต่ถ้าเป็น หลังจากที่เราตัดแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาแค่ประมาณ ยี่สิบห้า วันนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ดินกับ การให้น้ำแต่ละสวนนะครับ แต่ของผมประมาณ ยี่สิบห้า วันก็ตัดได้แล้วนะครับ ตัวนี้ ที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยครับ ตัดมาแล้วนับไม่ถ้วนนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ รอบต่อการตัดนะครับ ก็ ที่เห็นอยู่นี้ก็ เวลาประมาณ สามสิบ วันนิดๆนะครับ ก็โตไวมากครับ เห็นใบขาดขาดอย่างนี้ก็คือวัววัวชาวบ้านนะครับ แอบมากินนะครับ แล้วก็หญ้าอีก ตัวหนึ่งที่ผมกำลังทดลองปลูกนะครับ สั่งซื้อมา ในทางโซเชียลนะครับ ก็ ไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหญ้า หญ้ามันมาเลนะครับ เห็นไหมเอ่ย สั่งซื้อมากิโลละเจ็ดบาท ค่าส่งต่างหากนะครับ ซื้อมาปลูกในที่นานะครับ คือที่นาตัวนี้นะครับ ผมจะพูดให้ฟังก็คือมันเป็น นา นาที่มันมีหญ้าเป็นแบบหญ้าวัชพืชหญ้าที่เราไม่ได้ปลูกนะครับ มันขึ้นเร็วมาก ก่อนหน้านี้ผมเอาแพงโกล่ามาลงนะครับ มันขึ้นไม่ทันพวกหญ้านานะครับ เนี่ยอันนี้เป็นแพงโกล่านะครับ นี่มันยังไม่ตายก็มีขึ้นบ้างนี่ครับหญ้านาที่มันเป็น ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมัน หญ้าฝือบ้านผมเรียกหญ้าฝือ มัน โตไวมากนะครับมัน ปลูกปลูกตอนแรกปลูกแพงโกล่าหญ้าตัวนี้มันขึ้นมาก่อนแพงโกล่านะครับ มันคุมหญ้าแพงโกล่า มันทำให้แพงโกล่าเกิดขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ เลิกปลูกแพงโกล่านะครับเพราะว่ามันขึ้นไม่ทัน เนี่ยแพงโกล่านะปลูกพร้อมกับฝั่งนี้นะครับไอ้ปลูกพร้อมหญ้าไนท์อ่ะหญ้าไนท์เนี่ยขึ้นคุมหญ้านานะครับแต่หญ้าแพงโกล่า ไม่ขึ้นนะครับผม ก็เลยสู้หญ้านาไม่ได้ครับเนี่ยหญ้านาเป็นหญ้าฝือนะครับ ที่บ้านผมเรียกหญ้าพวกนี้เกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองนะครับผมเห็น รีวิวกันเยอะนะครับหญ้ามันมาเลก็เลย สั่งซื้อมาปลูกนะครับ ก็ซื้อมาเยอะพอสมควรนะครับนี่ นี่ครับหญ้ามันมาเลจะ ลำอวบนะครับ จะอวบกว่าหญ้าไนนะครับ นี่หญ้าไนนะครับหญ้าไนฝั่งขวานะครับ หญ้ามันมาเลฝั่งซ้ายลำอวบกว่าหญ้าไนนะครับใบก็จะใหญ่กว่าหญ้าไน แต่การเจริญเติบโตนะครับ มันขึ้นช้านะครับ มันขึ้นช้ากว่าหญ้านาเหมือนเดิมนะครับทำให้หญ้านาเกิดขึ้นมาคุม หญ้าไอ หญ้ามันมาเลนะครับ มันก็เลย ดูอย่างที่เห็นครับผม นะครับเป็นหญ้าหญ้านาที่มันเป็นหญ้าฝือบ้านผมเรียกเห็นไหมครับ มันขึ้นมามัน มันก็ตามสภาพนะครับเนี่ยครับและผมจะพามาดูหญ้าไนที่ปลูกพร้อมกันกับหญ้า มันมาเลนะครับปลูกวันเดียวกันพร้อมกันไถเหมือนกันทุกอย่างนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นหญ้าไนเป็นตอแรกเหมือนกันนะครับ นี่ หญ้าไนตอแรกเหมือนกันอายุประมาณสองเดือนนะครับจากที่ปลูกยังไม่ได้ตัดนะครับตัวนี้ ดูครับหญ้าไน หญ้าไนมันขึ้นเร็วมากนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับหญ้ามันมาเล นี่ครับดูฝั่งนู้นก็หญ้าไนเหมือนกันครับเกิดขึ้นมา เหมือนกันครับเกิดเยอะด้วย มันจะผมจะปล่อยให้มันคุม คุมหญ้าที่เป็นหญ้านาครับพวกหญ้าฝือหญ้าต่างๆที่เราไม่ได้ปลูกนะครับผมจะให้มันคุมกันก่อน สัก สองสาม เดือนนะครับค่อยมาตัด เพื่อที่จะ ให้หญ้านามันมันหายไปนะครับเหมือนเหมือนฝั่งนี้นะครับเนี่ยหญ้านาแทบจะไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าหญ้าไนมันขึ้นเร็วเร็วกว่าหญ้านา ครับเห็นไหมเอ่ย หญ้าไนปลูกแค่สองเดือน นะครับดูความยาวครับผม อันนี้คือมันล้มนะครับ สองสามวันที่แล้วฝนตกนะครับ มันล้มผมก็เลย อยากจะแนะนำเพื่อนๆพี่ๆที่ เลี้ยงสัตว์นะครับเลี้ยงพวกวัวพวกควายนะครับ ถ้าใครถามผมก็จะแนะนำเป็นหญ้าไนนะครับช่วงนี้ที่ตอบโจทย์ผม มากพอสมควรนะครับ แล้วก็ ต้องปลูกในที่ที่มีน้ำลดตลอดนะครับเพราะว่าหญ้าตัวนี้ ตัดเสร็จปุ๊บนะครับ สูบน้ำใส่เลย สองอีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งค่อยหว่านปุ๋ยนะครับ สูบใส่อาทิตย์ละครั้งก็พอครับ สูบเต็มๆอาทิตย์ละครั้ง แล้วก็หว่านปุ๋ยพวกยูเรียนะครับ หรือใครไม่มีก็เป็นปุ๋ยคอกก็ได้ครับ รับรองครับ การตัดแค่ ยี่สิบห้า วันสามารถตัดได้นะครับ ผมรับประกันครับ ผมถ้าทำตาม ทำตามที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ดินต้องเป็นดินที่แบบ ยังไงอะไม่เป็นดินเหนียวนะครับผม ดินทรายก็ ถ้าเป็นดินร่วนปนทรายน่าจะปลูกได้ครับ ส่วนที่นาผมมันเป็นดินร่วนนะครับ แปลงนี้ มันก็เลยขึ้นสวยนะครับ อันนี้ปลูกนะครับ ปลูกพร้อมหญ้า มันมาเล นะครับผม ถ้านะครับผมใคร ถามผมก็จะแนะนำนะครับ แนะนำไปเป็นยี่สิบกว่าท่านแล้วครับ แนะนำเป็นหญ้าไหนนะครับ ลองใครอยากปลูกก็ลองหา พันธุ์นะครับ ผมหาพันธุ์แถวบ้านดูก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าให้ส่งไปผมไม่ค่อยอยากจะส่งเท่าไหร่นะครับ มัน อย่างว่าค่าส่งมันแพงกว่าค่าหญ้านะครับ ค่าหญ้าโลละเจ็ดบาทนะครับ แต่ค่าส่งอ่ะ มันเริ่มต้นกิโลละสามสิบสามนะครับ สามสิบสาม แล้วถ้าบวกไปเป็นโลก็บวกโล เพิ่มขึ้นโลละเจ็ดโลละแปดบาทนะครับสำหรับค่าส่งมัน มันไม่คุ้มนะครับ แล้วก็ถ้าจะ นำไป ขยายพันธุ์ให้หญ้าอายุประมาณ สองสาม เดือนขึ้นนะครับ ค่อยค่อยนำไปขยายพันธุ์ เพราะว่าถ้าหญ้าอายุแค่เดือนเดียวมัน มันอ่อนมันยังไม่แก่นะครับ ก็การ งอกก็จะน้อยนะครับ เนี่ยครับ ดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ตัดก่อนตัวนั้นนะครับ ดูมันจะ ขึ้นนะครับ อายุแค่ประมาณ สามสิบวันนิดๆนะครับ เนี่ยเพราะว่าที่ที่นาผมเนี่ยอันนี้มันเป็นคันห้วยนะครับ มีน้ำตลอดทั้งปีครับ อืม นี่ครับ ถ้าเป็นหญ้า ไหนก็ ตอบโจทย์ หลายๆฟาร์มนะครับ ที่เขาปลูกหญ้าไหนกัน แล้วก็ หญ้าที่เหมาะสำหรับแก่การ ปลูกที่เป็นดินโคกนะครับ ดินสวนนะครับ ผมจะแนะนำ เป็นหญ้าที่มีโปรตีนนะครับ ก็คือหญ้า หวานอิสราเอลนะครับ ตัวนี้ผมปลูกทิ้งๆไว้ที่ คันห้วยนะครับ หญ้าตัวนี้ก็ ข้อดีของมันก็คือมันข้อตามันถี่นะครับ ข้อตาของหญ้าหวานถี่แล้วมันก็เวลาเราปลูก มันก็จะแตกกอขึ้นมาเยอะนะครับ แตกเยอะ แล้วก็ สารอาหารนะครับ ผมหญ้าหวาน เยอะนะครับ ประมาณ เทียบกับโปรตีนนะครับ ประมาณ สิบแปด ยี่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ ผมยังไม่ได้ตัดนะครับ เพราะว่า ผมจะรอตัดไปปลูกตอนเข้าหน้าฝนนะครับ ตอนนี้ก็เดือน มีนาหน้าร้อนปลูกยากครับช่วงนี้แต่ถ้ามีน้ำก็ปลูกได้นะครับ แล้วก็หญ้าอีกตัวหนึ่งที่โตไวนะครับจะเป็นหญ้าตระกูลเนเปียนะครับ สูงมากเลยครับตอนแรกว่าจะปลูกพ่อปลูกไปให้วัวนะครับแต่มัน ไม่ได้มาตัดสักทีนะครับก็เลย ปล่อยให้เป็นร่มเลยครับ สูงนะครับประมาณ สี่ห้า เมตรเลยนะครับ ถ้าตัดหญ้าเนเปียข้อเสียมันก็คือเราต้องเอาไปบดนะครับ ลำมันจะแข็งกว่าหญ้าหวาน หญ้าหวานที่ ที่สวนผมแทบจะไม่ได้บดนะครับ ไปตัดแล้วก็ให้วัวกินเลย แต่ถ้ามัน มันขึ้นลำนะครับมันขึ้นลำก็แบบลำมันจะแข็งหน่อยแล้วก็ เอาไปให้วัวกินไม่ได้นะครับเราก็ต้องบดเหมือนเดิมนะครับ ผมพามาดูครับการแตกกอของหญ้าหวาน ที่ผมตัดนะครับผมตัดไปให้ลูกค้านะครับ นี่ครับ แตกกอเยอะนะครับกอหนึ่งก็ แตกแบบ เยอะมากนะครับ ที่ใบเห็นใบไม่สวยก็คือมันไม่มีน้ำรดนะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ใบแห้งๆ ขี้เหร่ขี้เหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นดินดูสภาพดินนะครับ มันดินแน่นนะครับก็เลย เป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นอ้อยนะครับอ้อยคั้นน้ำก็ ไม่ค่อยมีเวลาครับก็เลยดูรกๆแต่ก็ความหวาน หวานเหมือนเดิมครับผม <laughs> ครับก็ใครนะครับอยากจะ อยากได้พันธุ์หญ้าหวานนะครับหรือพันธุ์หญ้าในนะครับผมก็ลองทักมาคุยได้ครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้านะครับ หรือจะแอดไลน์ก็ได้นะครับผม คลิปนี้ก็ มาแนะนำหญ้าที่ เหมาะสำหรับการปลูกนะครับผมก็เป็นหญ้าไหนนะครับก็คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ